สวัสดีครับวันนี้ลุงดำก็พามาดู สวนนกฟาร์มม้านะครับนี่ ตกแต่งได้สวยงามมากนะครับ ใกล้ๆบ้านเรานี่ อยู่ใกล้ๆอู่ทอง นะครับ มานี่ประมาณสักจากสุพรรณมานี่ก็ไม่ถึง100 โลหรอก นะครับประมาณ 50-60 โลนะ วันนี้ก็มาดู การตกแต่งหนูนะครับหนูก็อยู่นี่ อากาศร้อนๆครับเข้าอยู่ในกล่อง อยู่ใต้นะครับ หนูและกระต่ายกระต่ายนะครับนี่ ที่ลุงดำชอบที่สุดก็คือนี่ โอ้มาและอย่างหนึ่งคือใครชอบปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟและสถานที่นั่งกินกาแฟนู้นภูเขาใกล้ๆนะครับนั่งกินกาแฟอากาศเย็นๆนะนี่ ใครชอบดูปลาคาร์ฟเต็มเลยนะปลาคาร์ฟ โอ้โหปลาคาร์ฟสีสวยงามครับ เพราะนั้นดูลุงดำก็ไปดูที่ ราชบุรีก็ปลาคาร์ฟนี่ปลาคาร์ฟนี่ก็สวยครับ นะครับมันได้บรรยากาศแบบ คนญี่ปุ่นนะครับ วันนั้นลุงดำก็ถามปลาคาร์ฟกินได้ครับเพราะว่าอร่อยนะครับ นี่ และสิ่งสำคัญก็ดู มังกรอาณาจักรปราสาทน้ำตกไหล เป็นถ้ำมังกรนะครับ ถ้ำมังกรที่หนัง ฝรั่งถ้ำมังกร มีปลาคาร์ฟอยู่นั่งกิน อาหารชิลๆบริเวณนี้ครับร้านกาแฟอร่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีอาหารพวกข้าว หรืออาหาร ต่างๆสั่งได้ครับ อร่อยมากนะครับ ปลาคาร์ฟสีสวยชัดเจนเลยครับผมนั่งดูปลาคาร์ฟก็ สบายใจเลยครับปลาคาร์ฟเยอะแยะเลยครับ นกเป็ดน้ำต่างประเทศไม่รู้ชื่ออะไร ก็มีหงส์ดำด้วย นะครับ สิ่งสำคัญคือปลาคาร์ฟน้ำมันเย็นใสเขาปลาคาร์ฟ สีเด่นมากครับ สีเด่นสวยนะครับตามน้ำตก นะครับ ปลาคาร์ฟดูยังไงก็ไม่เบื่อตาครับ วิ่งไปวิ่งมาหลายสีมีทุกสีนะครับ สีสำคัญก็สีทองสีแดง สีแดงสี ขาวขาวอมแดงนะครับแต่ไม่รู้ว่า สีดำ เขาเรียกสีมงคลยังไงลุงดำก็ไม่รู้นะ แต่ปลาคาร์ฟสวยมาก ว่ายอยู่ที่น้ำลึกฝั่งนี้ก็มี นี่ก็มี อยู่ในนี้ประมาณสัก200-300 ตัวว่าจะได้ นะครับว่ายไปว่ายมา ออกซิเจนก็คือน้ำตกไหลมานี่ก็คือออกซิเจน ที่ให้ปลามันมีออกซิเจนคือ ฟอกอากาศเป็นในตัวนี้ออกซิเจนนะครับ น้ำไหลกลายเป็นน้ำตกออกซิเจนให้ปลาอยู่ด้วย นะครับเขาเรียกว่าการฉลาดในการทำนะ การที่เราจะปล่อยออกซิเจนน้ำพุ่งมานี้ เราก็ทำน้ำตกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำน้ำพุ่งมาแล้วก็ไปมา เย็นนะครับอากาศเย็นแล้ว เย็นถึงว่าอะไรที่ อากาศมันเย็นๆมันก็ดูดีนะตอนนี้อากาศ มันเย็นเหมือนฝนจะตกนี่เลย2-3 วันที่แล้วก็ตกไปครั้งหนึ่งแล้ว นี่ก็จะตกอีก สวยอากาศเย็นๆนะครับตอนนี้ลุงดำก็อยากกาแฟ แต่เอสเปรสโซ่มาแก้วนี่ นั่งดูปลาคาร์ฟเนี่ย สบายครับไม้ใหญ่ ไม้เตียงสวยจริงๆนะการประดับร้าน ใครอยากประดับร้านหรือใคร อยากดูว่าเขาประดับร้านยังไงดูอะไรชิวๆก็มาดูที่นี่ นะครับสวยแล้วครับ นะครับสวยมากๆเลย อากาศอย่างนี้โอ้โหสบาย เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าอยู่ที่เลาขวัญเนี่ย นี่โลโก้เขาเนี่ย เขาเรียกว่า สวนนกฟาร์มม้านะครับฟาร์มม้า นะครับ และกาแฟเขาก็อร่อยมากครับ อร่อยมากๆลุงดำเชิญชวนมาทานกาแฟตรงนี้ครับ บรรยากาศดีและการตกแต่งร้านโอ้โหสวยจริงๆ หาดูยากการตกแต่งร้านเหมาะกับบรรยากาศที่ฝั่งนี้ นะครับมีรีสอร์ทมีฝั่งนู้นติดเทียบเขาเลย ใครมาดูอะไรก็สบายตา นะครับ แต่บางคนก็มา กินกาแฟกินอาหารได้ครับ ในร้านก็ตกแต่งสวยนะครับสวยมากๆแต่ลุงดำชอบบรรยากาศอย่างนี้ นั่งกินกาแฟ อาหารแบบสบายสบายท้อง นะครับ ลองดูและสิ่งที่ลุงดำชอบที่สุดก็คือ ปลาคาร์ฟและการตกแต่งมังกร ตัวมังกร ของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเป็นมังกรบิน นะ การปั้นในการ วางแพลตฟอร์ม การวาง ลักษณะโอ้โหมังกรบิน การวางลักษณะดีมากเลยครับ สวยลุงดำชอบอย่างนี้แต่ลุงดำก็ ไม่มีความรู้ในด้านปั้นครับ ถ้ามีความรู้ด้านปั้นลุงดำก็อยากจะทำนะครับลุงดำทำเป็นแต่น้ำตก ถ้ามีโอกาส ทำแบบอันนี้ก็อยากจะไปเรียนเหมือนกันครับ ก็ไม่รู้ที่ไหนเปิดเรียนมั่ง ใครเปิดเรียน เรื่องงานปูนปั้นก็บอกลุงดำนะ ลุงดำจะไปทำแล้วก็ทำสี นะครับ แต่ชอบงานฝีมืออย่างนี้นะครับ สวยนะครับ ปลาคาร์ฟสวยงามว่ายไปว่ายมา แต่ปลาคาร์ฟนอนยังไงก็ไม่รู้นะ แต่เห็นแต่ปลาดุกนอน เอาหัวตั้งขึ้นปลาคาร์ฟนอนยังไงก็ไม่รู้ มาดูทีไรเขาก็ว่ายไปว่ายมาทั้งวันทั้งคืน นกเป็ดทำอาหารหล่นปลาคาร์ฟก็กิน เขาจะดูดน้ำในกองนี้จะไม่ดูดน้ำ ดูดน้ำไปไหลมันเหมือนเพิ่มออกซิเจนให้นะครับ แค่นี้นะครับลุงดำมาดูปลาคาร์ฟที่ สวนนกฟาร์มม้าที่อำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีนะครับใกล้ๆอู่ทองสุพรรณบุรีบ้านเรา แค่นี้นะครับสวัสดีครับ